สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
คือบ่ได้เห็นมันดอนออกเลย
แม่น ลูกบีตัวนั้นมัน
เบิ่งหมู่ ขี้เถ้า โอ้ย
ก็แล้วรถเจ้านี่ ตีรถเอาลงเร็วลงเร็วเลย
มือใหม่ มือใหม่
แล้วซ่าลูกบีก็บ่ใส่ แหวนก็บ่ใส่ไปจัก
ใส่แหวน
ลูกบีมาอยู่ใน
เขาจะได้
จะใส่ เออ นั่นแหละ <laughs> นี่เอาแหวนนั่นออกนั่น เอาแหวนออกก็ซื้อ
ลูกบีเข้า
หันมาทางนี้พี่น้อง ย่างทางนี้นะ นี่
เขาด่า
บ่าวเฮ็ด
ช่างพี่น้อง ใช้สมบัติ ใช้สมบัติ มาเฮ็ดได้ มาเฮ็ดได้
บ่ได้นะ
ตามคลิปนั่นแหละ
ปฏิบัติตัวจริงพี่น้อง
สิรอดอยู่บ่
โอ้ รอดแล้ว รถมา มีหลายคันแล้ว แปลงบ่เคยได้จักคัน
ตายก่อน
ตายเบิด
บ่าวเพชรสุรินทร์ เจ้าของสวนมันเผา
อยากกินมากินได้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปกิน
มีแต่น็อตตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็จับ
เช้าเลยสิพาไป
ไปเองเหรอ ขี้เถ้าเฮ็ดแล้ว บ่ใส่ฮอดลูกบีเมื่อกี้นี่
โอ้ย
ว่ากัน ผู้นี้ธรรมดามีสลักล็อก
เบิ่งพี่
มึงเจ้าข่าวนั่นละบาดนี่ อย่าสั่นติ
มันได้นี่ มันเล่าเรื่องอะไรได้
มันดูสั่นหนาวอยู่
เอาเรื่องคุ้นเคยได้จังได๋ ไลฟ์สดบ่
บ่ อันนี้สั่น
ยังสั่นเลย จดใจ
ก็สิไปกล้าเขา สร้างก็สั่นดืดๆ อยู่ คือมันไปถืกหยังมานี่
เลยเด้
ไปถืกตัวดีมาจัก ปาดโธ่ จะเสียได้เอาออกเบิดได้เนาะทางนั้นนะ
คนที่นำนะ นี่นะ คนที่
นี่
มันถืกจังหวะมันแม่ แห้งๆ อยู่นะ
เออ
เอ้ยสีเขียวนั่นแหละ สีไปนั่นแหละ สีซ้ายสีขวา
เคาะก็ได้ เออตัวพิษเนาะ
โอ้ ฮะ
เอาก็มัดซ้ายมัดขวาเขาหั่นแหละ
ก่อนตี้ต่อก่อนมันเสียงบ่ดังมันบ่ได้ได้เฮ็ดเวียก
อันนี้เขาหากับประกอบเมื่อกี้นี่
เฮ็ดเวียกเสียงบ่ดังบ่ได้ได้
คันโตมันเดิมๆมึงด้วยนะรถ เขาบอกขับนาที
มาเบิ่งบ่าวขี้เตา
เอาออกได้แล้วบ่เตาหรือประกอบเขา
ประกอบแล้วได้
ไหวเนาะหัวหน้าพันถนอมนี่เนาะ
มันแน่นก็ได้
มันแน่นรถยังได้มาตรฐานหันเขาคือ
หาแนวมาจี้
อืม
หันสั่ง มาแล้วเคยเฮียนแต่หันยังง่ายๆเจอตัวจริงว่าหน้าบิดเขาเลย
บ่ได้เลยเต้
เอาก็ โตทดสอบกับตัวจริงเอาก็
เฮ็ดหยังอีกล่ะ
นั่นแหน่
ถูเป็นทั่วที่ทั่วแดน
ตั้มบ่
เป็นอะไรก็เรื่องนั้น
ตลาดได้แล้วเด้
ซาลาบิดแปลมาว่าใช่ปะ
เลาะอยู่บ่ โว้ยเป็น10 20หูบแล้วไป
ขายแล้วนะสิบกาวลายๆเพื่อลงได้กับประมาณรูปเดียวสองรูป
เออใจเย็น นี่บักอันนี้ที่มาสอนมึงเลยนี่
ไป
เด้อทางหลังมึงนี่
เป็นอยู่บ่ บ่เป็นบ่เป็น กูก็ยังบ่เป็น
<laughs>
รักษาระยะห่างเด้อ
เอาตัวไหนดิ
ตัวไหน สีแดงขึ้น
แซ่บพอดี
พี่ตัวนั้นขึ้นก่อน
ตัวได้ขึ้นก่อนตัวนี้เนาะ
เออ
ใส่ตัวนี้บ่
อืม น็อตตัวเทิงนะบัดนี้
ถ้าเบรกได้แต่จีนใส่น้ำลังบ่
ใส่น้ำลังก็ได้
ตัดสมา
มันคือปิ่นนำเลย
โอ้ย
พันบ่แล้วก่อน
มึงใช้บ่ได้ถึกหรอกบ่จ้ะ
ไปซอยสีสมพรครับพรสวรรค์น่ะเด้อ
เปลี่ยนเบิดสี่รอบ
เอาคือปิ่นนำเลย
นี่ให้มันอันนี้นี่นี่
ฮะ
ให้มันเสิงหู้นี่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 หู้ตัวนี้ โอ้ยกูมันบ่ได้
ไม่ได้สึงหูบ่
เออบักลูกเตา
ไปจับดูไปจับดูมันปิ่นนำ
โอ้ยสิเกี่ยวยังให้มันเข้าหู้มันก็ขากตีนี่นี่เออหันเลยบาดนี้
หาข่าวแล้ว
เออมันก็บินนั่นเหรอมันก็เข้า
มันเอาข่าว
และซาดเต้าเอาในเขาบ่ได้
โอ้
เออได้แล้วได้แล้ว
ทุกอย่างเนาะ
อ๋อโธ่
แรก
บ้าบ่ ตัวนี้กับทนานจ้ะ
ครั้งแรกของชีวิตเนาะมันก็ สินะ
เสียนเลยเนาะ
เคยจะเถื่อได้
โคกาฟ้าสิ่งเขาเบิ้ลมาที่แน่นอนบัวนี่เนาะ บัวตัวนี้นี่ ตารางค่ะ
ไอ้บ่าวเจ้าของสวนมันเป็นอะไรบาดนี้
สีส้มสีแดงแน่เนาะ
เออ
กับว่าสิ่งเนาะ
รอดวะ สบายมาก
เห็นว่าหลอกมันน่ะ ดึง
เออเออ
กูลุมบ่ทึกล็อก
เสร็จบาดนี้ มันแม่นบ่เต้า
มันแมนบ
มันบ่ได้แม่
่
เออ <laughs> ป้า
นั่นบ่จาน
เออเบื้องนี่
เห็นแล้วบ่
นั่น
<laughs> เต้าพิษขางแล้วมึงฮะ
เฮ้ยอายุเขาอีก เห็นบ่ล็อกมันนั่น
เอาเข้าแบบตรงๆแล้วนะเฮ้ย
ดึง
แม่นบ่เต้า
แห้งมานี่
ทอนตี้หันนำทอน
มันบ่แม่นขางมันได เอาออก เออ
นี่ตะบัวนี่บ่
เหล็กนั่นอยู่ทั้งหลุม เอาตัวหนังออกมาอีก
มากก็ยังบ่จื้อมากเอง
เขาหลอกมันติเออนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละมันบ่ได้ยากตบคำนั้นคือนะ
นำนี่เขาเรื่อย
อืม
มาเปลี่ยนที่รางอยู่บ่รวยบ่
บ่เปลี่ยนแต่ตีนนะ แต่แล้วมึงถือตีหลังก็เปลี่ยนตีหลัง
ที่ล้างยากวะ
เออก็อย่างเงี้ยก็เบิ่งเขาเห็น ต้องเห็นสองคน
มันคนละที่มันอยู่อย่างที่
น่าลงที่แล้วบัดนี้
เอาดีได้อเฮ้ย
โอ้มันก็ล้มหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ
เบรกบ่อยู่ได้ฮะ
เด็กไปอยู่ก็ต้องคอ
<laughs>
ใจมันต้องนิ่งแบบ
บ่
ต้องนิ่งได้
มันต้องแน่นอนได้มันต้องอยู่ได้
แน่นอนนะเจ้าแน่นอนได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เบรกบ่อยู่โอ้ยเบรกบ่อยู่เบรกบ่อยู่
3 มิล บ่ได้จับแนวนั้นแบบเตา
เอาที่เธอสบายใจ เสิงฮู้เด้อ
9 โมง 22 พอดีเบิดชุดนี้นี่ ก็สิหยุด เดี๋ยวชุดที่ 1 รอชุดที่ 2 อีลำเพิ่นนี่บ่มาเนาะ
มันออก มันได้
มันออกแล้ว ออกเลย
คือออกแต่กลุ่ม ออก ออก
เชิญ เชิญเพิ่นออกจากกลุ่มแล้ว
ฮะ
แล้วบ่ได้เพิ่งไปได้สิออก
โอ้ย
จะน้อย
จักหน่อย
ก็เลยจะน้อย
คือว่าชุดที่ 1 นี่ครบแล้วนะ ได้เห็นครบแล้วนะ
โดย
ตัวนี้แล้วนะ อยากกลับบ้านได้
โอ้ย เบิดเท่านั้น
บ่หันก็ได้ที่จาน
กะหันแน่หน่อยหนึ่ง
หันพอดีตึงๆ มึงอะนะ
เมื่อกี้นะเฮาบ่ได้หันซ้ำ พาแต่ปอกก็พาแต่มา
ทะลุยออกที่ไหน
เดี๋ยวชุดหน้าเฮาจะสิได้หมุนกันบ่ เวลาเฮาหมุนแล้ว
มึงสูงเลยนะ
โอ้ย สูงกว่ามึงนะ
ไปกับมึงเนาะ
โอ้ย เบิ่งบ่าโลด
เฮ้ย สำคัญนั่นแหละ
เออ แบบถ่ายยืนถ่ายรูปวะ
ส่งมากูเลยเฮ้ย
โว้ย พาไปใส่ก่อ
โย ข้าวลงเลยวะ
ว่าเป็นจังได๋ ไอ้บ่าวสวนมัน
ไอ้บ่าวสวนมัน ไอ้บ่าวสวนมันเผา
ไอ้บ่าวสวนมันเผาเฮาเลยนี่
อยากเจอ
เรียบร้อย พะนะว่าสบาย โอ้
ไปเมื่อก็ได้
มาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปเท่านี้เลยพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สบายดี